สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ก็มาพบกับช่อง YouTube ฝ้าย ดุษฎีนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่ที่พาหุรัดนะคะกำลังมาเลือกของนะคะ เพื่อที่จะจัดเตรียมงานไหว้ครู ปีนี้อลังการแน่นอนค่ะ มากับป้าแก้ว วันนี้มากับป้าแก้วนะคะ จะเตรียมนะคะ อุปกรณ์การแต่งตัวนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็ให้ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะคะ ว่าว่าเราจะซื้ออะไรบ้างอะไรทำอะไรบ้างนะคะ ก็ขออนุญาตใส่แมสนะคะ ในการอัด YouTube นะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าเราจะเลือกซื้ออะไรบ้าง
อยู่ไงลูกน้องอยู่แล้วก็ เราไม่อยู่มันขายไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวคุยเดี๋ยวเก็บไปก่อนเอาบินเดียวใช่ไหม
อืม นะคะ เราก็มาเดินดูนะคะ นี่นะคะ เลือกเครื่องประดับบ้างอะไรเงี้ยนะคะ
เนี่ยค่ะกำไรเดี๋ยวต้องลองใส่ดูก่อนว่าใส่
เราก็จะเลือกเครื่องประดับ เดี๋ยวดูก่อนว่าจะเอาอะไรดี ว่าจะดู อันนี้เด็ก อย่างนี้เท่าไหร่คะ ธรรมดา
อันนั้นร้อยหนึ่ง
อันนี้จมูก
เอ่อหน้าผากกับจมูกค่ะ
อันไหนใหญ่
ต้องใส่ไซส์แปดไซส์ L
แล้วกำไรเมื่อกี้ กำไรเมื่อกี้ที่ที่ที่ฟิล์มหยิบเท่าไหร่
สีเขียว ใช่ใช่ อันนั้นแหละอันนั้นแหละแต่ที่จับไปแกแหละ
ไม่งั้นก็ไปกินก่อนได้
อันนั้นแหละ
เดี๋ยวโทรติดต่อมันได้นะ
นี่นะคะเราก็กำลังมาเลือกซื้อของกัน
อันนี้อันนั้นมัน
นี่นะ
สีแดงแดง
โซน้องโซดา